เมสัน กรีนวู้ด เป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกมองว่าเป็นอนาคตของวงการฟุตบอลอังกฤษตั้งแต่อายุยังน้อย เขาเริ่มต้นอาชีพในระดับเยาวชนกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเข้าร่วมอะคาเดมีของทีมตั้งแต่อายุเพียง 6 ขวบ เขาแสดงความสามารถที่โดดเด่นในฐานะกองหน้า และพัฒนาฝีเท้าขึ้นอย่างรวดเร็ว จนทำให้เขาได้รับการเลื่อนขั้นเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2019 เมื่ออายุเพียง 17 ปีเท่านั้น ในฤดูกาลแรกที่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ กรีนวูดสร้างความประทับใจอย่างมากให้กับทั้งสตาฟโค้ชและแฟนบอล ด้วยความสามารถในการยิงประตูที่หลากหลาย ทั้งการใช้เท้าซ้ายและเท้าขวาได้ดีพอๆกัน รวมถึงทักษะการเล่นที่คล่องแคล่วและความเร็วในการเคลื่อนที่ กรีนวูดมีบทบาทสำคัญในการทำประตูในช่วงเวลาสำคัญของทีม ซึ่งทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดของพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตาม ในปี 2022 เส้นทางอาชีพของกรีนวูดกลับต้องเผชิญกับปัญหาส่วนตัวครั้งใหญ่ เมื่อเขาถูกกล่าวหาในข้อหาทางกฎหมายที่เกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายและการล่วงละเมิด ซึ่งทำให้เขาถูกสโมสรพักงานและถูกถอดออกจากทีมชุดใหญ่ทันที เรื่องนี้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อชื่อเสียงและอนาคตในวงการฟุตบอลของเขา การถูกแยกออกจากทีมในช่วงเวลานั้นทำให้กรีนวูดไม่ได้ลงสนามให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นระยะเวลาหลายเดือน หลังจากที่สถานการณ์ด้านกฎหมายของเขาคลี่คลายลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจที่จะไม่ส่งเขากลับมาลงสนามในทีมชุดใหญ่ทันที แต่เลือกที่จะปล่อยเขาให้เกตาเฟ่สโมสรในลาลีกาสเปน ยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาล 2023-24 โดยหวังว่าจะให้เขาได้มีโอกาสฟื้นฟูฟอร์มการเล่นและความมั่นใจของตัวเองอีกครั้ง แม้จะถูกส่งตัวไปที่เกตาเฟ่ แต่กรีนวูดยังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับทีมและสไตล์การเล่นในลาลีกา การปรับตัวของเขาทำให้ฟอร์มการเล่นยังไม่กลับมาดีเท่าที่ควร ทำให้เขาไม่ได้มีบทบาทมากนักในทีม แต่หลังจากหมดสัญญายืมตัวกับเกตาเฟ่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ปี 2024 กรีนวูดก็ได้รับโอกาสใหม่เมื่อโอลิมปิก Marseille สโมสรดังในลีกเอิงฝรั่งเศส ตัดสินใจคว้าตัวเขาไปร่วมทีม การย้ายไป Marseille เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในเส้นทางอาชีพของกรีนวูดอีกครั้ง เขาสามารถกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม โดยในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลกับ Marseille กรีนวูดทำผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วยการยิง 5 ประตูจากการลงสนามเพียง 4 นัด ซึ่งเป็นสถิติที่น่าทึ่ง และทำให้เขากลายเป็นกองหน้าที่ทีมต้องพึ่งพาอีกครั้ง ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมความมั่นใจให้กับกรีนวูดแต่ยังส่งผลให้แฟนบอลและนักวิเคราะห์ฟุตบอลต่างเริ่มพูดถึงการกลับมาของเขาในฐานะหนึ่งในกองหน้าที่มีศักยภาพสูง ความสำเร็จในช่วงต้นฤดูกาลกับ Marseille ทำให้อนาคตของกรีนวูดเริ่มกลับมาสดใสอีกครั้ง แม้ว่าเขาจะเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากทั้งในและนอกสนาม แต่การที่เขายังสามารถกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับสูง ถือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขายังมีศักยภาพ และสามารถเป็นหนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นได้ในอนาคต หากเขาสามารถรักษาฟอร์มและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง